ร้านหัวนาคาเฟ่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามปั๊มปตทเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ เปิดให้บริการทุกวัน โซนบริการกาแฟเครื่องดื่มนะคะ จะเปิดเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะคะ ส่วนโซนร้านอาหารเนี่ยเปิด สิบ จุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะ บรรยากาศสบายๆกลางท้องทุ่งค่ะ แล้วก็มีอาคารก่อสร้างด้วยไม้ไผ่และวัสดุธรรมชาติค่ะ มีเปตะข่าย ที่นี่ก็อาหารอร่อยนะคะ เพื่อนๆมีทั้งอาหารไทย อาหารอีสาน แล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกาแฟให้บริการด้วยค่ะ สำหรับการเข้ามาใช้บริการที่ร้านเนี่ย ลูกค้าสามารถจองก่อนหรือมาที่ร้านเลยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของลูกค้าค่ะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ใกล้เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ สายถ่ายรูป สายที่ชอบมานั่งชิลๆก็อย่าลืมมาแวะกันนะคะ ตามมาดูบรรยากาศเลยค่ะ มาเป็นคู่ก็ถ่ายรูปคู่ มาเดี่ยวก็ถ่ายเดี่ยว